สวัสดีครับ ตอนนี้ความกังวลใหม่ในตะวันออกกลางคือการโจมตีอิหร่าน เท้าความเพื่อความเข้าใจ อิหร่านสนับสนุนกลุ่มกองกำลังฮามาส ฮิซบอลเลาะห์ในการโจมตีอิสราเอล อิหร่านพยายามล้มอิสราเอล ที่ผ่านมาอิสราเอลก็พยายามหาทางรับมือ สกัดการเข้ามาในซีเรียบ้าง อิสราเอลเข้าไปในเลบานอนบ้าง ก็เพื่อป้องกันจัดการไม่ให้กลุ่มกองกำลังโจมตีอิสราเอลได้แบบง่ายๆ ทางพันธมิตรของอิสราเอลอย่างสหรัฐอเมริกากับกลุ่มยุโรปก็คว่ำบาตรทางการค้าต่ออิหร่าน อิหร่านก็อาการสาหัสแต่ว่าไม่ท้อ อิสราเอลอยากจัดการต้นเหตุอย่างอิหร่านแบบมากๆ แต่ว่าทำไม่ได้ เหตุผลมาจากนานาชาติไม่ยอมรับ อิหร่านเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น กติกาของ ยู เอ็น ก็คุ้มครองอิหร่าน การจะโจมตีอิหร่านได้ต้องมีการลงมติจาก ยู เอ็น เอส ซี อิสราเอลไม่ใช่สมาชิกถาวร ยู เอ็น ไม่มีสิทธิ์ไปโจมตีแบบไม่ผ่านมติของ ยู เอ็น ได้ พยายามทำความเข้าใจ อิหร่านเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น ส่วนปาเลสไตน์ที่อยู่ในฉนวนกาซาและก็เขตเวสต์แบงก์ อันนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกของ ยู เอ็น ยู เอ็น ไม่คุ้มครอง อยู่ได้ด้วยมนุษยธรรม และปาเลสไตน์ไปโจมตีอิสราเอลก่อน อิสราเอลมีสิทธิ์ตอบโต้ได้อย่างที่เราเห็น อิสราเอลไม่ต้องขอมติจาก ยู เอ็น เพราะว่าปาเลสไตน์ไม่ได้เป็นสมาชิกของ ยู เอ็น ส่วนอิหร่านเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น ถ้าเกิดความขัดแย้งขึ้นมีการโจมตีกัน ยู เอ็น ก็มีมาตรการเข้ามาไกล่เกลี่ย บังคับ ระงับ ยับยั้งได้ตามกติกานะครับ ครั้งที่แล้วที่อิหร่านโจมตีอิสราเอลโดยใช้ขีปนาวุธ สองร้อยถึงสามร้อย ลูก อิหร่านก็อ้างกับ ยู เอ็น ว่าเป็นการตอบโต้อิสราเอล กรณีที่อิสราเอลโจมตีสถานทูตของอิหร่านในซีเรีย และอิหร่านแจ้งให้กับสหรัฐทราบล่วงหน้าก่อนการโจมตี สหรัฐกับอิสราเอลก็สกัดได้เกือบหมด ลูกที่ไม่ได้สกัดก็ตกในที่โล่ง แต่ว่าอิหร่านก็จำเป็นต้องทำเพื่อการแสดงออก อิหร่านแค่บอกว่าภารกิจของอิหร่านสำเร็จ ก็คือปล่อยขีปนาวุธออกไปได้สำเร็จ ส่วนขีปนาวุธจะไปถึงไหนไม่สนใจแล้วแต่ ส่วนที่เราได้ยินว่าขีปนาวุธของอิหร่านไปโดน เอฟ สามสิบห้า ไอ เสียหายไป ยี่สิบ กว่าลำ อันนั้นมาจากชาวเน็ตชาวอาหรับ สายปั่นข่าวที่เชียร์อิหร่าน ไม่ใช่ข่าวจากทางการของอิหร่าน อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย พวกปั่นข่าวอาหรับปั่นข่าว คนไทยเอามาปั่นต่อ อย่างสนุกสนานแล้วก็หายไป ได้แค่นั้นนะครับ เช่นเดียวกับมีแผ่นดินไหวที่อิหร่าน แล้วนักปั่นอาหรับก็ปั่นข่าวกันว่า อิหร่านทดสอบอาวุธร้ายแรงใต้ดินลึก สิบสอง กิโลเมตร คนไทยเอามาปั่นต่อเช่นเดิม ไม่ได้พิจารณาแหล่งข่าว ซึ่งเป็นชาวเน็ตตามเคย ไม่ใช่ข่าวอย่างเป็นทางการ สุดท้ายไม่มีอะไรสักอย่าง คนไทยโดนหลอกแบบง่ายดาย แล้วคนปั่นข่าวก็ไปปั่นเรื่องอื่นต่อ ล่าสุดมีข่าวว่าสหรัฐกับอิสราเอลจะโจมตีอิหร่าน แอดมินเข้าไปดูข่าวจาก The Times of Israel ซึ่งเป็นสื่อของอิสราเอลแบบเข้มข้น แต่ว่าไม่ใช่สื่อของรัฐบาลของอิสราเอล แต่มีที่มาที่ไป เรื่องราวมีอยู่ว่าสหรัฐจะเจรจากับอิหร่านโดยตรงในอาทิตย์หน้าเรื่องโครงการนิวเคลียร์ซึ่งแอดมินเคยเล่าไปแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์เคยถอนตัวจากการเจรจากับอิหร่านแต่ว่าโจไบเดนกลับไปดึงอิหร่านเข้าสู่การเจรจาอีกครั้งและโจไบเดนค่อนข้างประนีประนอมอิหร่านก็ต่อรองเยอะไบเดนยอมในหลายเรื่องเช่นถอนกลุ่มฮูตีออกจากกลุ่มก่อการร้ายผ่อนปลนการคว่ำบาตรของอิหร่านและโจไบเดนให้อิสราเอลตอบโต้อิหร่านเพียงเล็กน้อยเท่านั้นพอโดนัลด์ทรัมป์มาอยู่ๆจะไปโจมตีอิหร่านเลยไม่ได้แอดมินก็เคยวิเคราะห์ไว้แล้วว่าต้องหาเหตุโจมตีอิหร่านใหม่ครั้งที่แล้วเจ้ากันไปแล้วมันพอกระเทือนไปแล้วอิสราเอลใช้สิทธิ์ไปแล้ว การเจรจาระหว่างสหรัฐกับอิหร่านที่จะมีขึ้นคือการซื้อเรื่องใหม่สหรัฐต้องบีบเต็มที่อิหร่านก็ต้องยื้อแบบเต็มที่กอดกติกาเอาไว้ถ้าอิหร่านแน่จริงจะมาคุยกับสหรัฐทำไมก็ไม่ต้องคุยเพราะรู้อยู่แล้วว่าสหรัฐต้องบีบเรื่องโครงการนิวเคลียร์ก็เป็นเพราะอิหร่านไม่พร้อมรบอิหร่านก็ทำได้แค่อ้างว่าจะใช้นิวเคลียร์ในการปั่นไฟฟ้าเท่านั้นไม่มีโครงการจะเอาไปทำอาวุธร้ายแรงคณะกรรมการจะเข้าตรวจสอบอิหร่านก็ถ่วงเวลาไปเรื่อยเพราะว่าอย่างไรสหรัฐก็ไปโจมตีเลยไม่ได้มันต้องมีหลักฐานแบบชัดเจนและมีมติจาก ยู เอ็น ให้ดูเกาหลีเหนือซึ่งเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น เหมือนกันมีอาวุธร้ายแรงประกาศแบบตรงๆ ยู เอ็น ก็ทำอะไรไม่ได้เข้าไปบุกปราบปรามไปปลดหัวรบไม่ได้ก็ทำได้แค่สาบและคว่ำบาตรเท่านั้นนะครับ ถามว่าทำไมเกาหลีเหนืออยู่ได้เพราะมีรัสเซียกับจีนในฐานะสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น ยกมือคัดค้านการลงมติให้กรณีอิหร่านจีนกับรัสเซียก็คงต้องยกมือคัดค้านมติเช่นกันมันไม่ง่ายในการใช้กำลังกับอิหร่านแต่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าถ้าอิหร่านพูดไม่รู้เรื่องสหรัฐจะโจมตีเป็นรูปแบบของการพูดของโดนัลด์ทรัมป์ต้องเสียงดังไว้ก่อนขู่ไว้ก่อนไปเชื่อมากไม่ได้ดูกรณีรัสเซียยูเครนกับการขึ้นภาษีโดนัลด์ทรัมป์ดุดันไว้ก่อนแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆโดนัลด์ทรัมป์ก็พร้อมที่จะผ่อนปลนกรณีกับอิหร่านก็เช่นกันโดนัลด์ทรัมป์ขู่ไว้ก่อนอิหร่านก็ผวาในใจแต่คนที่หวังแบบจริงจังในการโจมตีอิหร่านคืออิสราเอลหวังให้สหรัฐหนุนในการโจมตีครั้งที่แล้วโจไบเดนไม่เอาด้วยก็มาหวังกับโดนัลด์ทรัมป์เราไม่รู้ว่าเงื่อนไขของสหรัฐในการเจรจากับอิหร่านมีอะไรบ้างให้สหรัฐเข้าไปควบคุมโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วยหรือไม่แต่ว่าเงื่อนไขสูงอยู่แล้วอิหร่านก็ยากในการยอมรับโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าถ้าเจรจาไม่สำเร็จสหรัฐจะให้อิสราเอลทุบอิหร่านเป็นผู้นำในการโจมตีอิหร่านและสหรัฐจะเป็นคนช่วยเป็นคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ในการคุยกับเบนจามินเนทันยาฮูต้องพูดลักษณะนี้ ถ้าคนเรียนจิตวิทยามาจะรู้มันเป็นแค่การพูดเอาใจต่อหน้าเนทันยาฮูผู้บริหารสายเขี้ยวๆมักใช้การพูดแบบนี้ต่อมามีนักข่าวถามโดนัลด์ทรัมป์ว่าจะใช้กำลังโจมตีอิหร่านหรือไม่โดนัลด์ทรัมป์ตอบว่าหากต้องใช้กำลังทหารเราก็ต้องใช้สรุปคือยังไม่แน่รอพิจารณานะครับแน่นอนว่าคนรอปั่นข่าวปั่นไปแล้วว่าสหรัฐกับอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านแบบแน่ๆตอนแรกโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะให้อิสราเอลนำหน้าในการโจมตีอิหร่านแต่ว่าพอนึกได้โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าไม่มีใครนำเราเราจะทำในสิ่งที่เราต้องการ ถ้าอ้างอิงจากสื่อของอิสราเอลก็ไม่ยืนยันว่าโดนัลด์ทรัมป์จะให้โจมตีอิหร่านเป็นการสื่อความหมายแบบตรงๆไม่ปั่นกระแสแม้ว่าจะเป็นสื่อของอิสราเอลมีความรับผิดชอบอยู่บ้างถ้าเป็นสื่อประเทศอื่นป่านนี้ทำข่าวไปแล้วว่าอิสราเอลเตรียมโจมตีอิหร่านไปแล้วโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรสรุปโดนัลด์ทรัมป์กลับคำไม่ยืนยันอะไรว่าจะโจมตีอิหร่านว่าจะให้อิสราเอลนำหน้าในการโจมตีอิหร่านนะครับ เหตุผลก็คือทำตามใจสหรัฐไม่ได้ขนาดนั้นมันมีกติกาอยู่อิสราเอลทำเรื่องนี้เองไม่ได้ต้องให้สหรัฐหนุนแต่สหรัฐก็ไปติดเรื่อง ยู เอ็น เอส ซี ตอนนี้ก็แค่ให้อิหร่านสัญญาว่าจะไม่ทำอาวุธร้ายแรงอิหร่านก็คงต้องยื้อปฏิเสธไปเรื่อยถ้าอิหร่านยอมก็ต้องให้ ไอ เอ อี เอ เข้าไปตรวจสอบซึ่งอิหร่านไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นอิหร่านจะแอบทำเพราะเป็นทางเดียวที่จะจัดการกับอิสราเอลได้ส่วนอิสราเอลก็ไม่ยอมให้อิหร่านมีอาวุธร้ายแรงแบบแน่ๆต้องจัดการจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ถ้ามันง่ายมันไม่ยืดเยื้อมาถึงทุกวันนี้สุดท้ายอิสราเอลก็เสียดายโอกาสในครั้งที่แล้วที่ปล่อยให้หลุดมือไปเรามองจากความเป็นจริงนะครับ การจัดการอิหร่านก็แค่ส่งฝูงบินของอิสราเอลไปทำลายระบบป้องกันของอิหร่านและระดมโจมตีโครงการนิวเคลียร์จากทั้ง เอฟ สามสิบห้า ไอ F สิบห้า ไอ ตามด้วยฝูงบิน b 2 Spirit มันแหลกคามืออยู่แล้วตอนนี้มันติดที่เหตุผลกับกติกาพวกผู้ก่อการร้ายถ้าจวนตัวมันจะอ้างกติกาเพื่อความอยู่รอดทั้งที่มันไม่ได้สนใจกติกาเท่าไหร่มันไม่กล้าสู้แบบซึ่งซึ่งหน้าอยู่แล้วอิหร่านก็คงต้องใช้วิธีถ่วงเวลาไปเรื่อยก็เพื่อความอยู่รอดอิสราเอลก็คงต้องใช้นอกเกมสกัดอิหร่านเพราะในเกมกติกาไม่เอื้อให้ไปโจมตีอิหร่านแบบราบคาบได้นะครับ